ลงจากรถบัสแล้วนะคะ
เรากำลังจะไป Target ค่ะ ไปกัน
เราต้องกดตรงนี้เนาะ โอเค เอาไปได้เลยจ้า ลงจากรถเมล์ไป Target ต่อ วันนี้วันหยุด วันนี้วันอาทิตย์ ดูคน ล้างเลย นี่นะ Target เป็นกลมๆสีแดง นั่นก็คือ Target นะคะ Target ก็ของถูกเหมือนกัน แต่ก็ต้องเช็คราคาก่อนนะ นี่กลมๆสีแดงเห็นไหม นั่นคือ Target ใน Target แล้วนะคะ ในห้างเงียบมากใช่ไหม วันนี้วันอาทิตย์ อันแสนเงียบ พอทุกคนเตรียมไปทำงานพรุ่งนี้
เรากำลังจะ
อ้าว อ๋อ โอเค
อยู่ตรงไหน
รอด้วยนะคะ อย่าหันหลังให้บันไดลูก ขึ้นไปนะคะ Target ที่นี่มี2ชั้น ใหญ่ มีทุกอย่างนะ เสื้อผ้าเครื่องครัว เครื่องใช้ ป้ายสีเหลืองนั่นก็คือลดราคานะคะ ชอบมากเลยนะคะ ป้ายสีเหลืองนะคะ ลูกก็ดูของลูก แม่ก็จะดูของลดราคาของแม่นะคะ อันนี้ของ FLA ดูดิ ว่าราคาเหลือราคาเท่าไหร่อะ ไม่บอก เหลือ 18 ดอลถูกถูก ไปดูตรงนั้นดีกว่า มีเสื้ออะไรลดราคาบ้าง เผื่อเรา ใส่ได้ของเด็ก สนาวหนาๆ เหลือ 18 ดอล ไม่มีไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ใหญ่ดี สุดยอด 18 ดอล ดูของเด็กผู้หญิงนะคะ เดือนแล้วเนาะ เหลือ 8 ดอล อันนี้เหลือ 8 ดอลจาก 16 ถูกมาก ถูกมาก ว่าธรรมดาธรรมดาเนาะ ถ้ามีเลกกิ้งสีดำลดราคาเนี่ยนะคะ แม่ก็จะสอยเลยนะคะ อันนี้ 20 ดอลจาก 45 ถ้ามีสีดำนี่นะ โดนละ โดนละ เหลือ 4 ดอล เล็กไปสำหรับคาริ เราได้เสื้อมา ตอนแรกเนี่ย ราคามันเท่าไหร่นะ ตอนแรกเราเข้าใจว่า เดี๋ยวขอดูป้ายราคาก่อน นี่ จาก 40 ใช่ไหม ป้ายราคาบอก 18 ใช่ไหมที่ลดราคา พอมาเช็คจริงๆจ้ะ เหลือ 12.6 อย่างดีใจมากแบบอุ่นมากๆเลยนะ เสื้อเด็กนะคะ ไซส์ 14 ซื้อเผื่อโตไปเลยนะ อุ่นไหมคะ อุ่นไหม อุ่นมากเลยเนาะ <laughs> ดี อันนี้ทางจะไปบวชนะ เป็นที่ที่คนมานั่งเล่นได้เนาะ ตรงโน้นจะเป็นที่ให้เด็กปีนป่าย เรากำลังจะเข้าบวชนะ
ไม่ใส่หูละ
มากินอาหารอินเดียนะคะ นี่ค่ะเด็ก อันนี้ 15 อันนี้ 3 ก็เป็น 18 โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกิน นี่ก็คือแป้งนานเขาจะชิมแป้งนานก่อน มาหั่นแป้งนานหน่อย
หั่นให้แล้วจ้ะ
โอเคจ้ะ เนี่ยจ้ะแป้งนาน อร่อยมาก
อุ้ย
โอ้ย
อร่อย
แป้งนานอร่อยมาก อร่อยค่ะ มาหั่นแป้งนานให้อีกหน่อย
นานมานะ แผ่นหนึ่ง5 ดอลไหนโชว์ดูที่ความใหญ่ ใหญ่มาก นี่แผ่นที่2แล้วนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ
โป๊ะ ฉีก
จิ้มกับแกงกะหรี่นะ หมดไปแล้ว1อันนะคะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
เราชอบอาหารอินเดียมากๆ นี้เรากลับบ้านเนาะ กำลังจะไป Asian Town Asian Town Shop เป็นร้านแบบ ร้าน grocery ขายของชำประมาณนั้นนะ ขายของเอเชีย ใกล้มาก อยู่ตรงข้ามเบนโจ
ไปเลยค่ะเลยกันโค
ด้านหน้านี้ค่ะ อยู่ในเมือง ร้านใหญ่ด้วยนะ นี่ Asian Town เห็นไหมคะทุกคน มาจ้ะ เข้าไปเลยจ้า
นี่นะคะคือที่ เราจะเลือกว่า
เราต้องการรถเข็นเลยนะคะ เพราะว่าของเราหนักมาก ใส่พอไหมคะ
พอค่ะ
ฮึด ฮึด โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ แล้วอันนี้อะไรหยินหยางเนี่ย
หยันหยาง
หยินหยาง ไป เราไปดู ของกันนะคะ ขาย ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำซุปมิโซะ อยากกินขนมจีนน้ำยาป่า
มาเรามาซื้ออะไร
ดูซิว่ามีขนมจีนน้ำยาป่าขายไหม
ความพบแพ้
ใช่เหรอ อ๋อ มีชาไทยขายด้วย เท่าไหร่คะ เท่าไหร่เนี่ย 7.8 ไปต่อจ้ะ เส้นมีโกเรง อันนี้มีโกเรงนะคะ ไม่คันนี้ระวังหัวทิ่มลูก
แดงแดงนูโด
ใช่ เราเอานี่ว่ะ เอาเส้นอุด้งไหม เราเส้นอุด้งไปกินไหม
ยาก อุด้งอยู่ที่ไหน มาใครจำได้ว่ามาเอามาจากตู้เย็นตู้เย็นอะ
นี่เรากำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ ดูนะคะวันอาทิตย์ 5:30 ล้าง เมืองล้างค่ะ วันอาทิตย์ล้างเลย ทุกอย่างปิด ปิดหมด ไม่มีคนเลยอะ สุดยอดเลย นี่คือวันอาทิตย์ทุกคนกลับบ้านกันหมด แม้แต่ป้ายรถเมล์ไม่ค่อยมีคนเลยอะ โอเค เราเดินกลับบ้านกันนะคะ